มาดูตัวที่ สิบเอ็ด กันครับ เขาจะถามอะไรเราได้ keyword เรามามาศึกษาก่อนเนาะคนพิการคืออะไรนะครับ เราอ่านมาเยอะแล้วเนาะคุ้มครองสามสงเคราะห์แปดพิการเก้ามีสูตรไล่ไล่เป็นเทคนิคนะครับคำว่าคนพิการคือคำขึ้นต้นบุคคลซึ่งมีข้อจำกัดนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อันเนื่องมาจากตรงกลางคือความบกพร่อง หนึ่ง การเห็นใช่ไหมครับสอง การได้ยิน สาม การเคลื่อนไหว สี่ การสื่อสาร ห้า จิตใจอารมณ์ หก พฤติกรรม เจ็ด สติปัญญา แปด การเรียนรู้ เก้า ความบกพร่องอื่น อย่างเช่นการพิการซ้ำซ้อนอย่างเงี้ย เห็นยินไหวสื่อรมพืชยารู้อื่นนะท่องปุ๊บคิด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 อย่างเงี้ยนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ได้แล้ววรรคที่หนึ่งคือการศึกษานิยามของมันนะครับ แล้วก็เราไปวิเคราะห์ข้อสอบจะชอบถามปีที่แล้วใช่ไหมรุ่นปีหกสามครูการศึกษาพิเศษคือใคร <laughs> นะครับ เราต้องดูเปรียบเทียบนะครับ มันจะมีตัวพรบฉบับที่หนึ่งและตัวพรบฉบับที่สองนะครับ ที่ผมเปิดนี้ผมพยายามจะเปิดหาให้ท่านนะครับ อ๋อ มันจะมีตัวที่เกี่ยวข้องนะครับ มีพรบตัวการศึกษาฉบับที่สองเข้ามาไหมมีนะครับนะครับ นี่ฉบับที่หนึ่งนะครับ อันนี้ฉบับที่สองนะครับ ผมจะได้เปิดเปรียบเทียบรับเพื่อนเราอีกด้วยนะครับเพื่อนมาเพื่อนมามาแล้วยินดีต้อนรับนะครับ กลับไปนะครับ เปิดเมื่อเปิดไว้เปรียบเทียบ พอพูดปุ๊บนะครับ ตัวที่มันเห็นเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ฉบับที่สองนะครับพรบการศึกษาฉบับที่สองขออนุญาตขยายใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างเนาะนะถ้าฉบับที่สองนะครับ ให้แก้ไขและเพิ่มว่าครูที่มีวุฒิการศึกษาสูงกว่ารับปริญญาตรีขึ้นไป แล้วมีคำว่าอะไรเพิ่มขึ้นมาครับ หรือครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษระดับปริญญาตรีที่ผ่านการอบรมประเมินทักษะการสอนคนพิการตามที่คณะกรรมการส่งเสริมคนพิการกำหนดนะครับ ทั้งของรัฐและเอกชน เห็นไหมครับ ความแตกต่างมันจะเพิ่มขึ้นมา เขาชอบออกอันใหม่ๆ อันนั้นสมัยสมัยข้อสอบของปีที่แล้วนะครับโอเคนะครับ ได้แล้วเนาะนะครับ เขาจะถามอะไรอีก ใครไม่เป็นผู้ดูแลคนพิการอ่าใครคือผู้ดูแลคนพิการนะครับ บิดา มารดา ผู้ปกครอง บุตร สามี ภรรยา พี่น้องบุคคลอื่น อันนี้ผู้ดูแลคนพิการ ไม่มีคำว่าครูนะครับ แล้วก็มีคำว่าแผน ไอ อี พี Individual Life Education Plan แต่ถ้าเป็น ไอ ไอ พี เป็นเครื่องมือนะครับ แล้วข้อสอบเขาจะชอบถามว่าต้องจัดแบบไหนนะครับ เราต้องตอบว่าจัดให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของคนพิการนะครับ มันจะมี keyword ว่าจัดให้สอดคล้อง นะครับ ต้องจัดให้สอดคล้อง หาหาลักษณะคำนะครับ ผมขีดเส้นไว้ให้แล้ว นะครับ ลักษณะการถาม เราก็เก่งเลย เหมือนเขาเก่งข้อต่อไปว่า การเรียนร่วม คืออะไรนะครับ ก็คือการจัดให้คนพิการได้เข้าศึกษาในระบบการศึกษาทั่วไปทุกระดับและหลากหลายรูปแบบ อย่างเงี้ยนะครับอ๋อคนพิการเรียนรวมกับคนปกติ นะครับ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ เราก็ตอบตอบว่าไงครับ จัดให้ตั้งแต่แรกเกิดหรือพบความพิการไม่เก็บค่าใช้จ่าย นะครับ นะแต่ต้องมีมาตรฐาน นี่นะครับ พอดูหมวดที่สอง เขาจะถามอะไรเราได้ครับ คณะ การส่งเสริมเขาต้องมีว่าคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการนะครับมีกี่คนผมนับให้แล้วยี่สิบแปดนะครับมีประธานมีรองสองคนเขาจะถามแบบวิเคราะห์ว่าใครเป็นประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรองคนที่หนึ่ง นะครับรัฐมนตรีช่วยไม่ใช่รัฐมนตรีจริงนะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย อันที่สองและผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นคนพิการซึ่งใครแต่งตั้ง ไม่ใช่คณะมนตรีนะรัฐมนตรีแต่งตั้ง นี่ได้สองละ นะครับแล้วก็แหน่งทรง โดยตำแหน่งสิบคนผู้ทรงสิบสาม นะครับถ้าลองไล่ถ้าเขาออกข้อสอบให้ยากก็จะถามว่าอะไรไม่ใช่ผู้ทรงคุณวุฒิ เอออะไรไม่ใช่โดยตำแหน่งท่านลองไล่สิครับโดยตำแหน่งมีเลขาอะไรสารพัดเลขาเลขาสภาเลขากพฐเลขาอุดมเลขาอาชีวะอธิบดีอธิบดีสังเกตมีเลขาธิการกคศไหมครับไม่มีอย่างเงี้ยเขาหยิบไปออกข้อสอบ นะครับหยิบได้นะครับแต่ออกให้ยากผู้ทรงมีอะไรบ้าง ด้านการศึกษา นะครับบริหารการศึกษาคนพิการกฎหมายการแพทย์สาธารณสุขเทคโนนะครับด้านคนพิการสังคมอย่างน้อยเจ็ดคน นะครับอย่างน้อยเจ็ดคนนะครับแต่ละด้านด้านใดด้านหนึ่งหรือหลายด้านรวมกันนะครับอย่างน้อยเจ็ดคน แล้วก็จะชอบไล่ลงมาอีกว่าใครเป็นข้อสอบถ้าเขาถามว่าใครเป็นกรรมการและเลขานุการต้องเอาคนเกี่ยวกับเรื่องนั้น เห็นไหมครับก็ใครครับผู้อำนวยการสำนักการศึกษาพิเศษเป็นเลขานุการ นะครับอย่างเงี้ยเวลาเวลาเรานึกอ๋อเนี่ยต้องถามตั้งแต่งตั้งให้โดยตรง นะครับ คนปีประธานสัดส่วนหน้าที่อ้าวมาดูหมวดสามเขาจะถามอะไรเราได้ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาคนพิการตั้งอยู่ที่ใด เราก็ต้องตอบว่าตั้งอยู่ที่ไหนครับในสำนักงานสพฐสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับอ๋อนี่วิธีที่เราจะสังเกตเราดูชื่อ แล้วเราก็เก็งข้อสอบนะครับว่ามันน่าจะถามได้ประมาณนี้ อืมโอเคโอเคนะครับลองลงไปดูหมวดอื่นเนี้ยมีอะไรข้อสนใจนะครับนะแล้วก็จะมีคณะกรรมการบริหารกองทุนย่อย นะครับหนึ่งคณะ นะครับเรียกว่าตัวที่เป็น ถ้าเขาถามนะครับประกอบด้วยใครบ้างนะครับมันตั้ง มีเลขาธิการกพฐเป็นประธานนะครับคณะกรรมการบริหารกองทุน นะครับนี่กองทุนตัวนี้นะครับโอเค นะครับกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาคนพิการนะครับเห็นไหมครับ กี่คนครับถ้าเขาถามยี่สิบเอ็ดคนนะครับ อ่าโอเคนะครับแล้วก็ไล่มานะครับมีท่าน เลขาธิการกพฐนะครับตอนนี้ท่านอำพรเนาะพิณษาเป็นไล่ไปแล้วครับมีรองผู้ทรงนั่นทรงนี้นะครับหลายกระทรวงนะครับอ่าอันนี้อันนี้ ประมาณนี้นะครับที่สำคัญอ๋อมันอยู่ในสปทจำเอาสปทนะประธาน นะครับทีนี้เวลาเขาถามเอ๊ะ เขาต้องเอาฉบับใหม่นะครับนะทีนี้เราลองไปดูฉบับใหม่พร้อมๆกันเนาะมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็นกฎกระทรวงย่อยแต่ถ้าฉบับจริงคือตัวนี้เนาะ นะครับในพรบการศึกษาฉบับที่สองพศห้าหก นะครับไม่ต้องจำก็ได้ว่ารู้แค่ว่าเป็นฉบับที่สองแล้วก็ ยกเลิกคำว่าครูการศึกษาพิเศษเฉยๆแล้วก็ใช้สิ่งที่เหล่านี้ ครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไปหรือใช้คำว่าหรือ ครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษ นะครับระดับปริญญาตรีที่ผ่านไม่ต้องสูงก็ได้ที่ผ่านตีเฉยๆก็ได้ผ่านการประเมินทักษะ นะครับ แล้วอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกครับนี่เพิ่มสิ่งเหล่านี้ให้มีคณะกรรมการแบบเมื่อกี้ที่ว่านะลองนับดูนะครับได้ยี่สิบแปดคนใช่ไหมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธิการเป็นประธานรองเนี่ยนะครับ นะแหน่งสิบ ทรงสิบสี่นะมันเพิ่มไหมมันแตกต่างจากที่เราอ่านไว้เมื่อกี้ไหม นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ให้ครูที่มีวุฒิทางการศึกษาพิเศษระดับปริญญาตรีซึ่งทำการสอนได้รับเงินเพิ่ม สำหรับตำแหน่งตามระเบียบนะครับแต่ก่อนคนละ สองพัน บาทต่อนักเรียนคนพิการหนึ่งคนอย่างเงี้ย นะครับอ้าวได้แล้วนะครับ ตัวที่เป็นพรบการศึกษานะครับตัวนี้ก็เป็นกฎหมายลูกย่อยใส่เปลี่ยนเขาเปลี่ยนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ นะครับ นะแล้วก็ คนพิการนะครับได้เบี้ยแปดร้อยบาทใช่ไหมครับ <laughs> ใช้บัตรประจำตัวแทนบัตรประจำตัวคนพิการก็ได้บัตรตัวประชาชนนะครับแต่ต้องยื่น นะครับ มีการจัดตั้งนะครับแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนนะครับต้องทำอะไรเพื่อให้คนพิการก็คือโรงเรียนต้องมีจัดสำหรับคนพิการเช่นห้องน้ำคนพิการทางเดินบริการนะครับถ้าเป็นบริษัทห้างร้านเอกชนก็ต้องจัดถ้าไม่จัดก็เขาเรียกว่าส่งเสริมทางการศึกษาจัดบริการให้อาชีพอย่างเช่นโรงเรียนประชารัฐก็จะได้ บริษัท ซี พี เข้ามาช่วยอนุญาตเอ่ยชื่อนะครับให้คนพิการเข้ามาทำงานอย่างเงี้ย นะครับ สิทธิที่โรงเรียนได้รับ เห็นไหมครับนะที่บอกไว้นะครับหน่วยงานของรัฐนะไม่ประสงค์จะรับคนพิการทำงานก็ต้องช่วยเหลืออย่างอื่นจัดสถานที่จัดอะไรนะครับ โอเคนะครับนี่คือตัวที่สองนะครับ นะครับตัวที่เป็นพรบคนพิการนะครับ